สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำของสะสม New Nintendo สามดีเอส ครับ อันนี้เป็นรุ่น Limited นะครับ เป็น Monster Hunter X นะครับผม รูปร่างหน้าตาของกล่องนะครับ นี่นะครับ นะครับ เรามาดูข้างในมีอะไรกันบ้าง อันนี้ผมได้แกะออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คู่มือนะฮะ การ์ด เลขเครื่องนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ ที่ปุ่มจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ อ่าเรามาดูด้านนอกก่อน รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถเปลี่ยนกรอบข้างนอกได้นะฮะ เปลี่ยนฝาจะเป็นแก๊กติดตรงนี้เอาออกได้นะฮะ แล้วเราก็ต้องไขน็อตออก เพื่อเปลี่ยนกรอบ จะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ เป็น สามดีเอส ตัวเล็กนะฮะ ไม่ใช่รุ่น แอล แอล หรือ เอ็กซ์ แอล นะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีอะแดปเตอร์นะฮะ ให้มาอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของญี่ปุ่นนะฮะ เปิดให้ดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้แปลงนะครับ นี้ผมมีลงเกมไว้ ออนไลน์นะฮะ ออนไลน์ไว้ เป็นเกมตกปลา นะครับ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวผม มาให้ดูอุปกรณ์เกมตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ